ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย โครงการอู่ข้าวอู่น้ำ อิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี พระเดชพระคุณนั้นหล่อหลอม เราก็เอาธรรมะเราต่างๆดังกล่าวแล้ว ปรารภให้ญาติโยมทั้งหลายฟัง ในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความงาม ท่านทั้งหลายเคยได้ยินเกี่ยวกับนางวิสาขา <coughs> นางวิสาขา มีความงามตามที่พราหมณ์ สังเกตเห็น หนึ่งผมงาม ผมงามดำ คิ้วงาม ตางามปากงาม กระดูกงาม ทั้งหมดนั้นเป็นความงามที่โดดเด่น แต่สิ่งหนึ่งซึ่ง มีก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอากัปกิริยาต่างๆ ปรารภพูดถึงสิ่งที่ ทำไม่งาม ผู้หญิง นุ่งผ้าเรียบร้อยวิ่งไม่งาม กษัตริย์ทรงเครื่องทรงไม่งาม ช้างทรงเครื่องไม่งามม้าไม่งาม และนักพจน์ วิ่งไม่งาม ได้จากนางวิสาขาทั้งนั้นเลย ถามทั้งว่าทั้งหมดนี้ พ่อแม่ก็พยายามหล่อหลอม ให้ลูกสาว มีลักษณะดุจนางวิสาขากตัญญู ปรึกษาพ่อแม่ก่อนเสมอ แล้วก็ดูแลสามีดูแลลูก เป็นลักษณะพิเศษของนางวิสาขาดังกล่าวแล้ว แต่น่าชื่นใจน่าอนุโมทนาทั้งหมดนั้นก็คือว่า นางวิสาขาเอาใจใส่ในคนอื่นเสมอ แม้ทั้งพระสงฆ์ที่รับบิณฑบาตหน้าบ้าน ตักข้าวไปแล้วหนึ่ง ขัน อิ่มทีเดียวเลยนะขันเดียวก็อิ่มแล้ว กับข้าวเต็ม พระคุณเจ้านี่ผัดบวบนะมันหวานอร่อย พระคุณเจ้านี่แกงฟักนะมันสุดยอด พระคุณเจ้านี่ น้ำพริกลงเรือนะมันสุดยอดเลย นี่ข้าวมาทุกปายาตนางวิสาขาเลยมีบารมี นั่นก็คือว่าของ สิ่งต่างๆที่นางวิสาขา จะล้นเหลือทั้ง เหมือนกับสุภาพสตรีท่านนี้ นามว่า มานุทองเจริญ หรือแม่มานุทองเจริญ บ้านอยู่โน่นบ้านช้าง จังหวัดระยองโน่น มีอัธยาศัยไมตรีดีมาก คลามีบุญ ปาลบบอกโอ้ น้ำพริก ขนมจีน น้ำพริกน้ำยาปูต้องบ้านบึง ท่านก็ไปแสวงหามาเลี้ยง ถวายพระ เลี้ยงประชาชน เลี้ยงคนทั่วๆไปที่มาทำบุญเป็นที่ชื่นชอบ อันไหนที่อร่อยสักอย่างโอ้สุดยอด ข้าวต้มมัดอันเล็ก ของต่างๆขนมต่างๆ ที่บ้านบึง อุตส่าห์ไปเอามาแต่เช้า เป็นที่มาของคำว่าทำใดต้องใจคนนั่นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตาลดค่าราคาตน วันนี้ท่านมีอายุ ยืน น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา เป็นแบบอย่างแบบแผนและแบบฉบับ วางตัวดี อัธยาศัยไมตรีดี เป็นที่พึ่งพาของญาติพี่น้อง เป็นที่รักของทุกคน มาก็มีของมาแจก นับแต่ยามเป็นต้นมา บุคคลลายทางเป็นหมด ก่อให้เกิดความรู้สึกว่าโอ้ทัทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักดังกล่าวแล้ว บุญก็ส่งผลให้ท่าน ทำอะไรก็ตามแต่แป๊บเดียวได้เงินแล้ว แป๊บเดียวได้เงินแล้วแป๊บเดียวประสบผลสำเร็จแล้ว ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการที่หวงคือไล่ ให้คือเรียก ไม่หวงใคร ให้เสมอ ให้เสมอ คิดดีพูดดีและมีน้ำใจดังกล่าว แบบอย่าง แบบแผน แบบฉบับของท่านน่าจะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ในวาระที่ท่าน คล้ายวันเกิดในวันนี้ ขอให้ท่าน มีความสุขกาย มีความสุขใจ นิ่งใสอยู่ในบุญดังกล่าวแล้ว เป็นคนที่มีบุญ เป็นคนที่มีบารมี เป็นคนที่เอื้ออาทร นิ่งในบุญ และสำคัญที่อดทน ซื่อสัตย์ประหยัด อดทนวางตนแต่พอดีและทำดีตลอดชีวิต สัพพโลควินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโต นิพพุโตจตุวังภวะ แปลถอดความว่า ขอคุณแม่นุทองเจริญ สัพพโลกวินิมุตโต อย่ามีโรคภัยติดตัว แข็งแรงอย่างนี้ ท่านไม่มีโรคอะไรทั้งสิ้น ไม่มีโรคความดัน ไม่มีโรคเบาหวาน ขออย่ามีโรคภัยติดตัว สัพพสันตาปวัตติโต ฉลาด สามารถ ใครทำให้โกรธให้เกลียด กลับกลายเป็นการสร้างมิตรไมตรี ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส ชนะคนไม่ดีด้วยความดี ชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ ชนะคนตนีด้วยความให้ดังที่คุณแม่เป็น สัพพสันตาปวสัพพเวรมติกันโต มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนแม่มากเพราะ แม่มานุสวดมนต์จีนทำพิธีล้างป่าช้า มีเพื่อนเยอะ ตั้งแต่กู้ภัย ตั้งแต่ชมรมในการเลี้ยงป่าล้างป่าช้าเยอะทุกจังหวัดทุกภาค นิพพุตโตจตุวังภวะ ขอให้คุณแม่มนุใจใสใจสบาย เป็นผู้ใหญ่ที่น่าอนุโมทนาสาธุเข้าถึงธรรมในชาตินี้นะ เงินทองไหลมานะชาลีตี